One, two, three, come on!
สวัสดีลูกค้าทุกท่านวันนี้ 24 เมษาพามาอัปเดตร้านเรานี่อัปเดตผ้าให้ดูมีผ้าอะไรกันบ้างนี่ครับตั้งแต่นี่เลยที่แปดไม้ให้ดูก่อนตรงนี้ปูเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอตัด ตึบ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  นี่ปูเสร็จแล้ว7ไม้มั้งโต๊ะหนึ่งก็มี7ไม้
เก้า
9ไม้ใช่ไหมอันนี้ปู9ไม้อ๋ออันนี้9ไม้9ไม้ปูเสร็จแล้วนี้ก็เป็นผ้าที่เราเตรียมที่จะตัด วันนี้นี่ที่เข้ามาใหม่วันนี้ เมื่อกี้ผมนับแล้วล่ะ <laughs> มัน45ไม้เดี๋ยวเข้ามาอีก15ไม้ ก็จะเป็น60ไม้ที่เตรียมไว้นะครับ ผ้าเข้าแล้วแล้วก็ครบ หมดแล้วตอนนี้ครบแบบเอียดๆเลยสั่งมาเท่าไหร่ก็มีตอนนี้ครับ สีดำสี กรมสีน้ำตาล ดำสีส้มอิฐสี มัสตาร์ดพวกเนี้ยครบตอนนี้ครบเลย นะครับพร้อมส่งนะครับผม สนใจก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับ เพจขายส่งกางเกงผ้าฮานาโกะราคาโรงงานนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครับไปก่อน